นี่
อันนี้ก็หอมใหญ่ นี่เสียงน้ำมันกำลังเดือดนะครับ เพราะว่าเรา
เรามีน้ำเป็นส่วนผสม
มันมีน้ำเป็นส่วนผสม ใช่ อันนี้เราไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับ เพราะว่าเรากินเอง
กินเองไม่ใช่ขาย
เราไม่ได้ทำขาย ชูรส
ดู
ใส่มากอร่อยมาก
สมพอผมร่วง
นี่ตามนี้เลย
โอ้ กระเด็น แขนด่างหมดเลย
ไม่ต้องไปตัด ไปยาว ไม่ต้องตัด นี่ เทคนิคการทอดไข่เจียวยังไง ทำมา ไม่ตัดจริงนะ ตัดก่อนก็ได้ แต่ช่วงนี้มัน